สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TerNasiR ก็มีประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับ New Game Plus ของเกม Ghost of Yōtei ที่พวกเรารอคอยกันอยู่นะฮะซึ่งก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์สำหรับผมนิดหน่อย เพราะว่าปล่อยออกมาได้เร็วกว่าที่ผมคาดการไว้นะฮะดังนั้นในครั้งนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกันครับว่าตอนนี้ทาง Sucker Punch ได้ปล่อยข้อมูลอะไรออกมาบ้างแล้วโอเคครับไปดูกันเลย อย่างแรกนะฮะก็จะเป็นตามหลักของ New Game Plus ทั่วไป ก็คือเราสามารถเริ่มเล่นเนื้อเรื่องใหม่ได้ โดยที่อุปกรณ์ต่างๆ เช่นพวกอาวุธชุดเกราะ หรือว่าเครื่องราง จากการเล่นในรอบแรก เราจะสามารถเอามาใช้ได้เลยตั้งแต่ต้นเกม เช่นพวกปืนพกที่ในรอบแรก เราจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราปลดล็อกแผนที่ชายฝั่งโอชิมะนะฮะ แต่สำหรับใน New Game Plus เราจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผม
There's the face I remember.
ต่อไปจะเป็นระบบ Replay Challenge นะฮะ ก็คือระบบที่จะทำให้เราสามารถกลับมาดวลกับคู่ต่อสู้ได้ โดยที่จะมีการ Stack Tracking หรือว่าการเก็บสถิติเวลาที่ใช้ในการดวลด้วยนะครับผม
Didn't have to be like this.
ข้อมูลต่อไปก็คือจะมีระดับความยากที่ยากขึ้นเข้ามาใหม่นะครับผม ซึ่งในความยากระดับเสี่ยงตายเนี่ยผมก็เกือบเอาตัวไม่รอดแล้วนะฮะ นี่ยังจะมียากเข้ามาอีกเหรอครับ <laughs>
Make it worth my while.
ข้อมูลต่อไปจะเป็นในส่วนของพ่อค้าคนใหม่ในเกมนะฮะ ที่จะมีพวกของตกแต่งเข้ามาใหม่ แล้วก็มีเครื่องรางใหม่มาขายด้วยนะครับผม ซึ่งในส่วนของเครื่องรางที่ผมเห็นในคลิปเนี่ย ผมก็ได้แปลมาให้แล้วนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ชิ้นแรกนะครับ ความสามารถก็คือเล่นซามิเซ็งเพื่อทำให้สัตว์ป่าที่เป็นศัตรูใกล้ๆกลายเป็นพันธมิตรเรานะครับผม ชิ้นที่สองความสามารถก็คือหลังจากใช้โอเรียวิลหรือการฟื้นตัวหลังจากล้มนะครับ จะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะเรียกใช้ท่าเสียงคำรามของโอเรียวแบบอัตโนมัตินะฮะ ชิ้นที่สามความสามารถก็คือการโจมตีหมาป่าจะทำให้ศัตรูติดสถานะเปราะบางชั่วครู่นะครับผม ส่งผลให้อาวุธทุกชนิดสร้างความเสียหายสูงสุด โดยไม่สนประเภทของอาวุธของศัตรูนะฮะ เครื่องรางชิ้นที่สี่ความสามารถก็คือไม่สามารถถูกปลดอาวุธได้นะครับผม ชิ้นที่ห้าความสามารถก็คือหากลอบสังหารผู้นำศัตรูจะทำให้เขาติดสถานะสับสนและกลายเป็นพวกเราในช่วงเวลาสั้นๆนะ และเมื่อหมดเวลาผู้นำจะตายทันที อันนี้น่าสนใจนะครับผม อาจจะต้องไปดูกันอีกทีในเกม ว่ามันจะมีผลเอฟเฟกต์ยังไง และเครื่องรางที่มีสัญลักษณ์อย่างนี้ก็จะพิเศษนิดหน่อยนะครับผม ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์เครื่องรางที่เพิ่งมีเข้ามาใหม่ใน New Game Plus นี่เองนะฮะ โดยที่ผลของเครื่องรางก็จะทำให้เราติด debuff ที่จะลดความสามารถของเราอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ และก็แลกกับโอกาสที่จะเพิ่มโอกาสในการ drop ของดอกไม้ผีหรือว่า Ghost Flower นั่นเองนะฮะ ซึ่งพวกดอกไม้ผีหรือว่า Ghost Flower เนี่ยก็จะเอาไปใช้ในการซื้อเครื่องรางหรือว่าซื้อของต่างๆ ที่ผมจะพูดถึงในส่วนต่อไปนะฮะ ก็สำหรับเครื่องรางชิ้นที่หกนะครับผม debuff ก็คือจะไม่ได้รับทรัพยากรหรือว่ากระสุนจากศัตรูที่ล้มลงอีกต่อไปนะฮะ และระหว่างติดคำสาปหรือว่า debuff จะมีโอกาสเล็กน้อยที่ศัตรูจะ drop Ghost Flower หรือว่าดอกไม้ผีนะครับผม ต่อไปเครื่องรางชิ้นที่เจ็ดนะครับผม debuff ก็คือ การกระทำใดๆที่ต้องใช้จิตวิญญาณ เราจะเสียจิตวิญญาณเพิ่มเป็น สอง เท่านะฮะ โดยที่ในระหว่างคำสาปเราจะมีโอกาสเล็กน้อยที่ศัตรูจะ drop Ghost Flower หรือว่าดอกไม้ผีนะครับผม ชิ้นที่ แปด คำสาปก็คือ การโจมตีของศัตรูทุกครั้ง จะเป็นการโจมตีสังหารทันที ไม่สามารถใช้ Onryo Will หรือว่าการฟื้นตัวได้นะครับผม และเอฟเฟกต์ช่วยชีวิตจากทักษะเครื่องราง หรือว่าอาวุธจะไม่ทำงานระหว่างติดคำสาปนะฮะ สิ่งที่เราได้มาก็คือโอกาสปานกลาง ที่ศัตรูจะ drop Ghost Flower หรือว่าดอกไม้ผีนะครับ ต่อไปเครื่องรางชิ้นที่ เก้า นะฮะ ความสามารถก็คือเพิ่มโอกาสในการทำให้ศัตรูกลัวเล็กน้อยนะฮะ ชิ้นที่ สิบ ความสามารถก็คือ เมื่อลอบสังหารในพื้นที่ที่สามารถเรียกหมาป่าได้ จะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะเรียกหมาป่ามาทันที และหมาป่าจะพยายามลอบสังหารแบบเงียบให้โดยอัตโนมัตินะครับ ต่อไปเครื่องรางชิ้นที่ สิบเอ็ด ความสามารถก็คือ เมื่ออยู่ในสถานะเมาศัตรูจะติดสถานะเปราะบาง และอาวุธทุกชนิดจะสร้างความเสียหายสูงสุดเสมอนะฮะ ต่อไปเครื่องรางชิ้นที่ สิบสอง ชิ้นสุดท้ายที่ปรากฏในคลิปนะครับผม ความสามารถก็คือ เมื่ออยู่ในสถานะเมา การโจมตีของคุณจะไม่สามารถป้องกันได้ แต่คุณเองก็จะไม่สามารถป้องกันการโจมตีของศัตรูได้เช่นกันนะฮะ และสถานะเมาก็อยู่นานขึ้นเล็กน้อยนะครับ และก็มีชุดเกราะใหม่เข้ามาด้วยนะครับผม ซึ่งจากคลิปที่ดูมาก็ยังมีอยู่ สอง ชุดด้วยกันนะครับที่เข้ามาใหม่ ได้แก่ชุดของโอยุกิ และก็ชุดของอีนะช่างทำระเบิดนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูความสามารถกันอีกทีนะครับผม ว่าจะเหมาะในการใช้งานแบบไหน และนอกจากนั้นก็จะมีการเพิ่มระดับขั้นในการอัปเกรดชุดเกราะต่างๆด้วยนะฮะ ให้มีเลเวลสูงสุดอยู่ที่ระดับ ห้า นะครับผม จากเดิมที่จะสูงสุดอยู่ที่ระดับ สี่ นะครับ และในส่วนของ Photo Mode นะฮะ ก็จะมีอัปเดตใหม่เข้ามาด้วยนะครับผม เท่าที่เห็นในคลิปก็จะมีการเพิ่มส่วนของความเร็วชัตเตอร์ ที่จะปรับความเบลอของวัตถุที่เคลื่อนไหวนะฮะ และก็มีการเพิ่มตารางกิจ แล้วก็เพิ่มฟิลเตอร์ต่างๆด้วยนะครับผม สุดท้ายนะฮะ ทาง Sucker Punch ก็ได้ระบุว่าจะมีถ้วยรางวัล trophy ใหม่เพิ่มเข้ามา สอง ถ้วยนะครับผม แต่ยังไม่รู้นะฮะว่าเงื่อนไขในการได้รับถ้วยเนี่ยเป็นอะไร ต้องรอดูในวันที่เกมอัปเดตให้เล่นกันนะฮะ ซึ่งก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาที่จะถึงนี่เองนะครับผม แล้วไว้เจอกันใน live stream นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และสามารถคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้เลยนะครับผม ผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย